ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2566 และกรอบแผนปฏิบัติงานปีงบประมาณ 2567 ภายใต้แผนกลยุทธ์มูลนิธิโครงการหลวงระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของฝ่ายปฏิบัติมูลนิธิโครงการหลวง ด้วยมูลนิธิโครงการหลวงดำเนินงานภายใต้แผนกลยุทธ์ เพื่อเป็นกรอบทิศทางการปฏิบัติงานให้เกิดความชัดเจนและต่อเนื่อง เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการพระราชทานมูลนิธิโครงการหลวง และพระบรมราโชบาย สืบสาน รักษา ต่อยอด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้งานของมูลนิธิโครงการหลวงเกิดประโยชน์ต่อชาวเขา ชาวเรา และชาวโลก สอดคล้องไปกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลงานในปีงบประมาณ 2565 ประสบผลสำเร็จในการวิจัยพันธุ์พืช 18 ชนิด 40 สายพันธุ์ โดยเฉพาะการขยายพื้นที่ส่งเสริมสตรอเบอรี่ พันธุ์พระราชทาน 88 และ 89 การพัฒนาผลิตภัณฑ์กาแฟโครงการหลวง ต้นแบบผ้าทอกัญชงผสมเส้นใยธรรมชาติ ชีวภัณฑ์เพื่อกำจัดศัตรูพืช โดยผลงานวิจัยได้ขยายไปยังเกษตรกรที่อาศัยในพื้นที่สูงอื่นในประเทศ จากการส่งเสริมการผลิตพืชและสัตว์บนพื้นที่สูง ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง มีรายได้สูงกว่าเส้นความยากจนทุกพื้นที่ นอกจากนี้ โครงการหลวงยังเป็นศูนย์กลางประสานกับหน่วยงานภาครัฐ ในการนำระบบสาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐานไปยังพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลน ทำให้ราษฎรในวงเขตพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสะดวกในการเดินทาง สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน และยังมีโครงการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในการเสริมสร้างจิตสำนึกเยาวชนรักบ้านเกิด มีความรู้ด้านการเกษตรที่ปลอดภัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม งบประมาณที่มูลนิธิโครงการหลวงได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลนั้น ได้ถูกนำไปใช้ในการสร้างบุคลากร ด้านการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เกิดผลงานที่ส่งผลในการพัฒนาภาพรวมของประเทศ และยังก่อให้เกิดผลิตผลเมืองหนาวที่ช่วยประเทศในการลดการนำเข้า และเกิดระบบการผลิตบนมาตรฐานอาหารปลอดภัย สำหรับการจัดทำแผนกลยุทธ์ปีงบประมาณ 2566 เป็นการต่อยอดการดำเนินงานที่มุ่งเน้นคุณภาพ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบายการประหยัดงบประมาณ ส่งประโยชน์ไปถึงประชาชนทุกกลุ่มในประเทศ พร้อมทั้งมุ่งเผยแพร่แนวทางพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงที่ได้รับพระราชทานต่อไปยังนานาชาติ เกิดประโยชน์สอดรับเป้าหมายกับการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ